โอ้ย โอ้ยลาวาสนาอีน้องสิน สิเป็นนา ใส่ ผู้ใดว่าได้นอ นี่นา ลามือหนึ่งนางยืนให้ อยู่ริมบึงพาลานชัย บ่น้ำอ้อมก่อแก่น ไปเบิดแหง คิดฮอดสู่และยืนให้อยู่เลาะบึง แสนลำพึงย่อมือไหว สามที กราบเจ้าพ่อ ละเมียนลาเจ้าได้ยินบ่ อีนางกอดเขาให้หาเจ้าอยู่เลาะบึง ลาฝากไปถึงไผคนนั้น ให้ดนใจเอ กราบเจ้า พ่อ ลายัวฟ้าสุดดินตอ ลาให้ยินเสียงน้อผูกเอิน เชิญให้อายเออ แม่นาเต้าคืน เชิญให้อาย แม่นาเต้าคืน ว่าได้หนอ นี่นา สาธุมื้อนี้ให้อีพ่ออีแม่เฮา มีความสุขความเจริญหลายๆวอนจากพ่อพระล้านชัยค่ะพี่น้อง โอมคาถานิยมเสกมนต์ไฟคมหัวใจคนอาจร อย่าเป็นอันกินอันนอน อย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กับเมืองร้อยเกิน ฝากใจ กับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อยเกินลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนไอ้นั่นไงส่งตามสายลม เชื่อ เฮ้ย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  โอ้ยได้ใจสาธุนะขอจงอมอดคาถาน้ำโป่งอมคาถานี้ทองน้ำโป่งน้ำเลนินพระลานแกบึงบึงแล้วแต่ดี ช่วยที่เจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนได้เป็นนิดทุกร้อนขอพรให้เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยข่าวข่าวเป็นดาวเป็นเดือนสุขสุขหรือเคียงคู่ทอดทิ้งกูมาอยู่กรุงเริ่มท้องที่นาใครกินน้ำตาอยู่หลังยังมีช่วยที่เจ้าพ่อมเหสักช่วยบ้านเขานะกลับมาได้ไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนระไห้นับไปเลยเชียวใช่ไหนเกี่ยวบ่เคยเหนียวแล้วมองคอยแต่จงมองพอใช่ไหนเกี่ยวบ่เคยเหนียวแล้วมองคอยแต่จงมองพอถ้าคนอยู่บ้านนานแล้วแต่คอยทุกบ่น้อยเปรียบใส่พวกเขาก็ยังเบาบัดไงบ่สั่งซาได้ใครนอใครใครปล่อยขบานขึ้นอ้อยน้ำตาไปห่วงบ้านเสียเลยทุกจริงเว้ยมันช้ำมาจอกวอจะพ่อจะบอกให้เขาขึ้นมาน้ามาไว้แล้วมามีคนให้เขาสิเอิดมาป่าเจ้ากลับมาพลิกพื้นพลิกพื้นเรือนบ้านเก่าเฮากบกาเจ้าองค์พ่อไม่เห็นสักบอยเป็นหลักข้าเครื่องไอ้หงเครื่องน้ำอื่น ให้หงเครื่อง โอ้ยน้ำอื่น อาปงสะกอนมอแค้นเฮาอาจารย์ลูกพี่นักดนตรี เศร้าเอวจักบาทสักกันเดอร์ที่รักจ๋า ขออนุญาตเปลี่ยนแข้งเป็นล่ำทั้งสันแน่จักบาทอาจารย์เอาอกเอาใจอีพ่ออีแม่เฮา เมื่อนี้สิเอิ้นขวัญให้อีพ่อเฮาสตกับพี่น้องเนาะผู้ล่วงลับดับขันไปแล้วสตกับพี่น้องค่ะ ให้อีพ่ออีแม่เฮาได้ฟังหลายรูปแบบหลายแบบหลายสไตล์กันแล้วกัน หมอลำดีขึ้นดึกพนว่าคือเก่า ไม่แก้มไอไม่ เอ้ยแก้มบ่เค็ดไม่จักเป็นหยังนอกไม่ใหญ่นางละคืดบ่เห็น ละคืดไปคืดมาใหญ่ๆอยากเอาหีเหม็นเหม็นผ้าดังให้พี่ เอาดึกมามันก็ส่งก็โอคือเก่าได้เท่า กินมันก็บ่ธรรมดากินน้ำหอมน้ำอบก็บ่มีเด้ มันก็เปลี่ยนกินแน่จักหน่อยล่ะเนาะ อยากเอาหีเหม็นเหม็นผ้าดังให้พี่บ่น้ำย่อยหางลีพับแม่เกียบขา หยับเข้ามาไอายมาคอยสิท่าให้จักฟอดสองฟอดท่าไปเร็ว เอ็นเจ้าก็แข็งหยอดหยอดคนเขาก็แย่งแหง ขันขึ้นมาแห้งแห้งบัวคอยก็ได้เด้อพี่คอยสิหามาให้ตั้งแต่อีตึงตึงอีไถ่ไถ่พึ่งพึ่งให้มึงดึงเข้าไป อย่างแต่บักตึงพึ่ง มึงสิหากออกทางอ่อนระวัง ว่าเอง โอ้ย ละนอ นวลนวลเอ้ยสีกันบ่นอ เป็นตาจุกตากะเตทั้งพี่ ไปอาจารย์เฮาถือเป็นในจักหวัด อาล่ำทั้งสันนะ ผู้ใดก็ว่าล่ำขึ้นมันมาตาตูดีนะเนาะ เว้าเรื่องหมอลองหมอลำสู่อีพ่ออีแม่เฮาฟังจักบาทซะก่อน ก่อนใส่เสียงแค้นเนาะแม่เนาะ เหมือนว่าคนไหน เหมือนว่าคนไหนขับไปลำขึ้นก็มีแต่แวตัวดีธรรมดาก็ต้องมีดีกี่ยองตู่ไอ้ก่อนไผสีแข็งสีอ่อนแล้วแต่ก่อนเป็นหน้าข้าเจ้ามีเอ็นทางข่อยมีหนอฟังก่อนพอก่อนไผสีดีเรื่องบาลีเอสนนำสามารถลือเสียงให้ตาทากในเรื่องปัจจัยยังก็เป็นไล่ๆแต่ออกยาวๆหรือสีสาวในเรื่องนะโมนะโมเจ็ดหรือนะโมแปดจนไปเฮียนสำเร็จบ่มีแนวยานเจ็ดตำนานมงคลละสุดยังกะเกียงอุดรูดจนว่าเห็นตูหงโหโหสนน้ำบ่พออยู่ในหอนาเอิกของนางบ่แม่นหอสตางหอเงินนอแบ่งธรรมบุตรกะแหงยัดไปพ่อแหงนอนสะแข้งจมสู่สุเลนปากสามินจอมยงคาตาเกณฑ์อยู่ใต้ว่างขาว่าแม่นนิทานโกนพันหลอดโอมอยู่วางใส่เบิดยังกะห่างคือพาเด็กนางไอส่วนมุ่นใหญ่เอาไว้ในพุ่งติดสลึงนี่บ่ต้องมานึกหยังกะอึกกะทึกแตกอยู่แซวแซวเบิดสู่แนวนี่บ่ต้องขยาดมักศาสตร์กะศาสตร์มักเสิงกะสิงบ่รู้ตูนตัวเองแนวมันบ่จือพี่หมอลำหมอลำมักวือกะวือมักถามกะถามขั้นมักถามเนสนอกะถามถามมาโลดเจ้าขั้นมักเดากะเดาเดาไผเดามันยามาเดาหีฉันปากสิเบียวทักงอนขั้นมักฮอลามักอยากเอาเลยเจ้าเป็นลูกเขยข่อยเป็นแม่เฒ่ายามมือแรงนี่สนอมือเศร้าตื่นไงไปไว้ให้กำปักไถปากปั้มปลูกบานขั้นเจ้าเป็นสนอยาทานทางข่อยเป็นจัวเจ้าเป็นผัวข่อยเป็นเมียน้อยผัวเบากะสิบอยฝาดปากผัวผัวผัวกะผัวกองตู้เฮาลำตั้งแก่ลำสำนียาสุมาหาแย่ให้ตื่นคนหีคนขาก็บ่มีเพราะสิให้สามินขั้นเจ้าแก่งาไปโลทั้งโตเลี้ยวแต่โอสิสงสารเขาเมาพอเอ้ยพอนี่สนอมาเอาจรวดเรือบินอยู่ทางลานได้ยินเสียงนั่งเวินเวินห้องขึ้นโลดนี่สนอป่านอื่นถึงไหนถึงกันเจ้าหานคอยหันเจ้าเรียนคอยเรียนห้องขึ้นโลดนี่สนอเอ็นจำโลดให้เฮาลำมือนี่มีตั้งแต่บ่เนาอายุไต้บางคนคนน้อยคนอันบ่เสือแล้วอุ่นเอาหัวก็มายาแต่คักกะว่าค่อยเสียก็เก่าสีแค่จังลังสั่งไว้ก่อนพอนั้นนะ เจ้าภาพมาแล้ววะท่านี่ จังยาวเลยคือ ให้อีพ่อข่อยเอาบุญซะก่อน เปลี่ยนแคนเนาะอาจารย์เฮาลำลองได้บัดท่านี่ อย่าใจฟ้าว เอาบุญเพิ่นก็มี บาทมีวักมีตวน เฮ็ดให้พ่อให้แม่ให้พ่อใหญ่ข่อยแล้วเอาบุญไปเมืองฟ้า เมืองสวรรค์ซะก่อนได้ยาวแท้แน่นอนเลย เจ้พาเรามาสิธรรมดาสตัวเอาเก้าอี้ขึ้นมาให้แม่ข่อยนำแน่เธอ ทางทีมงานเจ้าภาพเฮานะคะ เรียนเชิญค่ะ เอาธูปมานำเด้อเอาไฟแช็กมาพร้อมอย่าลืมเด้บ่มีแนวจุดแนวจวดบ่ได้ ถวายพื้นถวายไฟเพิ่นว่าแสงสว่างของชีวิตสุดกับพี่น้องบัดนี้ แล้วศาสตร์อยู่ไสรูปอยู่ไส ใสบันใสใน โอ้ยอนุโมทานิเด้อ อ้ายซ้ายข่อย เห็นว่าอ้ายเมาอ้ายก็เฮ็ดบุญปิ่นอยู่เด้บัดนี้สตัว นั่งเด้อเถอะแม่เฮา ได้ค่ะปูดีเลยค่ะ จ้าหันไปทางเถอะแม่เฮาก็ได้ค่ะ ความคืน ความคืน แม่คุณถอยลงจักก่อนนะคะ จ้า ค่อยๆเด้อแม่เด้อ จักหน่อยข่อยกะสิคือแม่ข่อยนี่เอาดากขึ้นก่อนละคุกมือเด้อเฮ้ย ช่วงนี้ขออนุญาตขันเวลา สำหรับผู้มักม่วนมักสิ่งมักยาวนะคะ ใจเย็นเด้ออ้ายไส้เด้อ ได้ม่วนแท้ละมื้อนี้ ใส่ละใส่ในอีพ่อ ใส่ในมีบ่ จ้าเดี๋ยวฮักแพงสิได้เอิ้นซื้อฮอเฮาถือกให้เพิ่นมาเอากองบุญกองเม่งกองใหญ่ เอาบุญผลามื้อนี้ อีแม่เฮานะคะ ได้เอิ้นลูกเอิ้นหลานเต้าลูกเต้าหลานทำบุญหาอีพ่อ นะคะ ให้มาเอากองบุญกองบวชลูกหลานสารทุนลุงท่าน นำเงินนำทองนำจิตนำใจ นะคะความสามัคคีในครอบครัว บ้านใกล้ชิดติดกันมื้อนี้ก็มาร่วมกับอีพ่อนะคะบ่ลืมบุญลืมคุณอีพ่อเพิ่นมีความดีหลายอยู่สตัวถึงแม้ว่าเพิ่นสิได้ล่วงลับดับขันไปแล้วหาใส่ในมาให้เอื้อยแน่ล่ะข้าสันเอาปากกาเขียนชื่อพ่อเราก็ได้ให้เอื้อยนะ หาบ่เห็นก็บ่ต้องเรียนเอาใจเย็นๆเอาบุญน้ำกัน เฮ็ดเย็นๆเฮ็ดมันดีๆพอสนนั่นทสิริณทสิริ คันฮักแพงเว้าผิดก็คอยบอกแน่เด้อค่ะเด้อ เศร้าเมื่อยแล้วบ่แม่ เศร้าเมื่อยละเตี้ย อ้าวก่อนอื่นไปหน้ามาหลังจุดธูปซะก่อน เอาขันไปข้างหน้าเด้อขันปักถูกปักเทียนฮักแพงบอกไว้ เอาตั้งไปข้างหน้าเอาอูไปทางหน้าเอาขันหาไปข้างหน้าด้วย นะคะ จุดเทียนสองดอก เทียนเหลียงหน่อยสองดอก ผู้ใดจุดนี่ผู้นั้นสิได้เงินล้านอีพ่อว่า ให้เอาเงินบ่ให้เอาเมียเด้อหน่อยเด้อ เมียน่ะพ่อแล้ว เอาเงินซะลูกหล่าเอ้ยบัดนี้อยากได้หยังพ่อสิให้แล้วว่า อย่าว่าได้หักแพงไปถึกแม่งมันหันพี่บ้าถือเลขคอยถือเลข36พี่น้องเอ้ย ไปล่ำกองบุญนี่ละ ซื้อเอาเด้อตัวดีเดี๋ยวเลขมีโชค ยอดกองบุญเฮามื้อนี้สำหรับพี่น้องเฮามาร่วมบุญร่วมทานกับเจผ้าคนสวยพร้อมกับอีแม่เฮาอีแม่เฮาซื้อหยังก็ค่ะแม่ขาบอกฮักแพงเนี่ย พอสนนันทศิริอีแม่เฮา ณทศิริ แม่เต้าณทศิริ โอเคค่ะ จุดละเนาะ เอาบัดท่านี่จุดเทียนจุดแล้วจุดธูปผู้ละดอกเอาให้กันผู้ละดอกเด้อ จุดกำหนึ่งเลย ให้ผู้ละดอกนะคะ อันใดมันดีเว้าเอาอันใดเฮาเคย เฮ็ดบ่ดีกับพ่อกับแม่เฮามื้อนี้ถือว่าเพิ่นละเว้นเพิ่นฮู้ ยมพิบาลเพิ่นกะได้ลงมานะคะปล่อยอีพ่อเฮามาเอากองบุญกองบวชฟังลำน้ำลูกน้ำหลานได้มาเห็นลูกหลานเต้ากันจังซี่เล่าก็ดีใจ ลูกหลานฮักสามัคคีแบบนี้ให้ฮักกันหอมกันเด้อพ่อบ่อยู่ละก็ได้ ให้ฮักแพงกันนักนิดบ่อยเบาหน่อยนะคะอันใดมันผิดมันพลาดมันพังก็ค่อยใจเย็นหากันสตัว พี่น้องป้องปายมีสำนีฮักกันหอมกันเนาะแม่เนาะ ครบระบบัดท่านี่ เอาเด้อ ตั้งจิตตั้งใจได้ดีสาธุ สาธุสาธุเด้อ ข้าพเจ้านึกซื่อกันในใจ มื้อนี้ได้ทำกองบุญกองบวชกองเม่ง นึกถึงพ่อเฮาเด้อค่ะให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล อัญเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาลงมา แม่นว่าพ่อเฮาอยู่หัวไห้ปลายดอยอยู่ทางใดก็แล้วแต่ ได้ยินเสียงฮักแพงมื้อนี้ ทางทีมงานเจ้าภาพเพิ่นได้โปรด ให้ฮักแพงให้ความไว้วางใจมาล่ำลองเชิญวิญญาณโอ้ยคนขิงลูกหยาบหยาบได้กินธูปกินเทียนผู้อยู่ทั้งบ้านเฮากะลั่นของลั่นมองเอิ้นพ่อเฮาเด้อบัดนี้ โอ้ยละนอ สุดแต่ลำทางสัน สิหันมาทางลวง พวกศรัทธาพี่น้องได้ทำสร้างว่ากองบุญ เพื่อหวังสุขเมื่อพุ้นอนาคตคันภายรุ่น เพื่อทำบุญไปหา ญาติผู้ตายนอไปแล้ว เพื่อสิเป็นสะพานแก้วสะพานทอง ในเที่ยวไต ไปสวรรค์สันฟ้าเสวยยังว่าอยู่เย็น เพื่อสิได้หลีกเว้นเว้นบาปข้างอาบาย ญาติผู้ตายถ้าคอยหับส่วนบุญนำพี่ มีพิธีทำสร้างกองบุญอุทิศ ส่ง พระสงฆ์ให้หมู่เจ้า ดวงวิญญาณที่ว่าล่วงไป เพื่อมาเป็นการให้สนองตอบนอบุญคุณ เพื่อเป็นความกตัญญู ต่อผู้มรณะแล้ว เอาละเด้อตอนนี้พอดีละเด้อท่าน ฉันสิเอิญดวงวิญญาณ ฉันสิเอิญดวงวิญญาณ สื่อพ่อค่ะ พ่อสนณัฐสิรินะคะ ญาติกาหมู่เจ้ามาเอาท่อนมาส่วนบุญ ขั้นว่าดวงวิญญาณ ในความยากหายลำบากเสวยทุกข์ ก็ให้มีความสุขด้วยเดชบุญหนุนคำ ตัดเวรตัดกรรมป่าปัง แนวบาปบุญส่วนนี้ได้สร้างสิ่งบ่ดี กองบุญส่วนนี้ที่ญาติได้แต่งงานอบุญหา ลั่นของลั่นมองจุดพุก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กองบุญส่วนนี้ ที่ญาติได้แต่งงานอบุญหา เป็นเสบียงนาวา ได้ขี่เมื่อสวรรค์ป่า สาธุเด้ สาธุนำกันค่ะ สาธุเด้อ คันเจ้ารับไปแล้วก็ให้ไปสู่สุคติ มีสุขขังพลัง ต่อไปอย่ามีเศร้า เอากองบุญไปแล้วให้ไปเนาวิมานแก้ว วิมานทองอันใสสองอาสาเด้อ เสวยสุขอยู่ห้องสวรรค์ฟ้าสัวนิรันดร์ ให้เจ้าได้อยู่สั้นให้โลกีให้หนีมา เลย พี่น้องผู้เจ้าได้กินได้ทาน ก็ให้สุขเด้อชื่นมอย สะเทียนมัน แม่ลาหมื่นปี สะเทียนมัน เอ้ย แม่ลาหมื่นปีเด้อคุณนาย โอ้ย โอ้ยนา โอ้ยโอ้ โอ้ยนั่นละนานั่นละนา สาธุนำกันอันใดมันดีเว้าเอาเด้อขอให้เจ้าภาพมีความสุขเมียเจริญหลายๆกันแล้วกันคิดเงินให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองสำหรับท่าน ฟังร้องฟังลำอยู่แล้วมาทำบุญนำอีพอเฮาเด้อบัดฮะเน่10 บาท20 บาทนะครับพี่น้องเนาะ100 บาท1,000 บาทแล้วแต่น้ำจิตน้ำใจของพี่น้องเฮาผู้ฟังร้องฟังลำหาลังเทือสตวกับพี่น้องค่ะโอนก็ได้ตัวเจผ้าแล้วว่ายุคนี้มันสยุคสมัยใหม่แจกติปมาล่ำไว้เบิดแล้ว เอ้ยเหลือแต่แบ่งพัน ว่าสิลิอันไปอันแลกกับเจ้าภาพอีกอยู่ จังสิโอนให้ได้เจผ้าเด้อมืออื่นกันอันจังหันเศร้า นะครับพี่น้องเนาะอีพ่ออีแม่เฮาบ้านใกล้ชิดติดกันบ้านไทยบ้านลาวกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวมาผู้เดียวสองสามคนบัดนี้สัตวคิดพ่อแล้วก็มาทำบุญน้ำอีแม่เฮาสัตวกับพี่น้องเนาะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานของเพิ่นมื้อนี้สัตวกับพี่น้องได้ทำบุญอุทิศหาผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจากมีแต่ความคิดฮอดคิดถึงมีแต่ความดีความงามของอีพ่อเพิ่นสมเพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานสร้างน้ำบ่อก่อศาลาสร้างบ้านแปลงเฮือนสร้างดินแปลงบ้านสร้างให้ลูกให้หลานมีทางยางทางไปข้างหน้าสตัว สมบัติพระสถานกฐิมไว้ให้ลูกให้หลานหลายขู่หลายคนเอาไปต่อทุนต่อรอนผู้ไปค้าไปขายกระสู่กระมานผู้ อยู่นำเฮือนนำซานก็ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มี อีพ่ออีแม่เฮาปวดแข้งปวดขาหม่องใดให้หายไป ให้หายไป ต่อไปนี้มีแต่ความเจริญเจริญ อยู่ดีมีแฮงสบายดีสุผู้สุคน สาธุ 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 อนุโมทามิเด้อ ชนะ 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 ต่อไปนี่มีแต่คำว่ารวย พี่น้อง อ่ะ ปักธูปเด้อค่ะ เดี๋ยวเจพาจะไปเบิ่งในไลน์เด้อ โอ้ย ข่อยเยี่ยวหยอดเบิด บัดนี้ สาธุ เอานำกันบัดนี้ครับพี่น้อง เสียงบักกะโพก ให้โด่งให้ดัง ให้ปัง ให้ปัง ให้มันหมานโศกๆ มันหมานสวดๆ นุ่นๆ กินบ่เบิดโจกกะบ่เบิดพอกพูน อยู่ดีมีแฮง เอ้า ไปบัดนี้ ทางเจ้าภาพเฮา อัญเชิญลงเวที ขะน้อยผู้ข้าสิลำ จะไปหยาดเอาอยู่พุ้นเด้อแม่เด้อ หน้าเมรุเด้อ จ้า แม่น มื้ออื่นจั่งหยาดก็ได้ พาเวรก็เอาไปอันตั้งไว้หน้าเมรุ อีแม่สิหยาดคืนนี้ก็ได้ หยาดมื้ออื่นอีกก็ได้ จ้าแม่ บ่เป็นหยัง บ่ผิดพลาดประการใด จ้า เอาดากขึ้นก่อนโลด ฮักแพงก็เอาขึ้นละละดากนี่ ตูนพอโล ลุกได้อยู่บ่เฒ่าแม่ จ้า ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ อาเจใหญ่ใจสปอร์ตเด้อ อ่ะ ประจำหน้าที่คุยทั้งหลาย เป็นจังได๋ สำบายดีอยู่บ่ พาคุยไปเหี่ยวหั่น มาลำนิทานให้อีพ่ออีแม่เฮาจักบาทสะเกิน สังทองเงาะป่า หนึ่งใส่ลายแคนเบิ่งจักบาทบ่ก็นะ มื้อนี้ฮักแพงมาถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน มาขอกินข้าวร่วมพากับอีพ่ออีแม่เฮา บ้านหนองแต้สุผู้สุคน ฮ้ายกะอย่าฟ้าวหนี ดีกะอย่าฟ้าวหยอกเด้อแม่เด้อ บัดนี้ ข้าลางเทื่อพ้อผู้ลำม่วนก็ฮักแพงกะอย่าลืมเด้อ บัดนี้ตัว ราคาพี่ราคาน้อง จักจังได๋ดอก จักข่อยหลงมนต์ลาวอีหยังก็ฮือ หวังจิตหวังใจว่าสิได้มาอีกเสียตัวกับพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวสิเต้ยให้ฟังดอกยาย ใจเย็น มักผู้บ่าวฟังลำ เดี๋ยวให้หนูไปเปลี่ยนสูทก่อน ไป อาจารย์ สดเขาเส้นนะ สดเขา ก็ยังว่าลำยาว ไปแต่เอาหนังยางมัดโค้ยเว้ยเฮ้ย ไปอาจารย์เฮาบัดฮะนี่ เป่าจักหน่อยจังไปพักผ่อนหย่อนใจ เดิกๆ มาก็จังลองลาดอก อีแม่แฮงอยากฟังลองลา เดี๋ยวจังฟังลองลานั่น เอาสิโยนโยนนี่เด้อ ผู้เฒ่าลำ อย่าใส่ลายสิ่งหลาย แม่ใหญ่เราหันใจนำบ่ทันแล้ววะ ลำยาวล่ะค่ะ จ้า ขออนุญาตเช็คก่อนค่ะ ใจเย็นๆ เมื่อโลด ผู้ใดอยากเมือ ฮักแพงขออนุญาต ลำสังทองเงาะป่า เป็นลำนิทานพื้นบ้าน ฝากพี่ต้อนน้องเด้อค่ะเด้อ เอาฟ้อนบัดนี้ แล้วฮานี่ ฮานี่เนี่ยแล้วก็มารอ้อย มารอ้อยสังทองเงาะป่า ตนมาหนาเด้อแม่นแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงนางเอาเมียเมือง พันธุรัตน์เด้อแม่นเราเลี้ยง เราเลี้ยงน้อยอ่อนกุมาร แพงนางบูดอุทน อุทนเกิดหมอในดง นางนั้นแล้วงานกะกุมแปงเลี้ยง แปงเลี้ยงกุมมาเจริญใหญ่ เจริญใหญ่ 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 พันธุรัตน์ ธุรัตน์เด้อละแม่นสั่งให้ สั่งให้ว่าไปสู่แนว บ่ให้ลูกแก่นแก้ว แก่นแก้วน้อยอ่อนบุตรตา ไปศาลาสวนหัว สวนหลวงหัวสนามหลังบ้าน ในสถานสวนหัว สวนกงห่วงไปมองลำ มองลำ มองลำ มองลำก็น้องสายเองน้ำ เองน้ำจะลงลิ้นลงลอย แม่กะสาลูกน้อย ลูกน้อยออดอ้อยหลายที่ นนขีดีเหลียวลัด เหลียวลัดสู่ดงพงเอื้อม พงเอื้อมแม่ก็หันหลังเอื้อมเกินไปไหนลำก็ถึงกับแม่เจ้า แม่เจ้า แม่เจ้าบาเฒ่าเราเลง เห็นกระดูกนั่นละของจริงเพ็ง จริงเพ็งแสงสิ่งพิรุธ ทั้งศีรษะมนุษย์ มนุษย์สำหัวควายสร้าง บัดนานาพระนันนานานาบัดนานาพระนันนานาบาดกระตูนลงน้ำสาหลวงน้ำบัว น้ำบ่อถอพอลอยอยู่สา ผู้สาบาเฒ่าเราเด้อ ออกจนเหลืองเด้อละแม่นเออ เออ รูปร่างน้ำหมอ เฒ่าเลยสวมเอาเงาะ เอาเงาะสู่ทะยานเมื่อป่า บัดดาดำไปนอมือลาแม่ ลาแม่ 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 ว่าสิไปเด้อละแม่นแท้แท้ แท้แท้ว่าอื่นสั่งหาลา โอเวรกรรมมาตามติด ตามติดมาบั่นทอนชีวิต ให้ลูกจำจากจำ พัดพรากไม่ห่างอึงตาเหลียวแล ใช่ยังเอ่ยโอ้ลูกเอ๋ยโอ้เวรกรรมเคยเพียงชมเชิญรื่นหรือดีรวมสุขีกับโยมแม่ไม่เคยทุกข์ด้วยแต่มีความสุขกาเส้นสาลานินนิดอันมันสิ้นสุดสัวลาโคตรบุตรขอลา สวมลูกหมอสวมลูกหมอสวมลูกหมอไปตามอากาศสมพนาวาตลาดรามีมีทัพก็บวงบวงกันนิกากระจายใช้ป่านี่และยามเกษนาลำนวนของมวลนาดีพนาป่าชัดเงียบสงบ สยันหอบตุมยามทมสายาลาสยันหอบตุมหอบตุมยามทมสายันสยันหอบตุมหอบตุมยามทมสายันมาลีซอนมาลีบัดหอมทวินลิ้นปีเข้าป่างานงกแค่ปกจากหันคิดถึงแม่ยักษ์อยู่ในโรงปานชะนี้คงแม่คงกลับมาห่างมานี่ไม่เห็นลูกน้อยแล้วห้อยลำพันตะโกนลงลั่นแทบบัญชีวิตแล้วลอยตาติดไปทั่วคีรี ยาวไป ลงสาไว้ลูกไส้คอย